นี่ค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะ ไม้มงคลบอนสีต่างๆที่บ้านของสวนสวยนะคะ ปราศจากแมลงนะคะ ศัตรูพืชมารบกวนนะคะ ใบของเขาก็จะสวยงามอยู่แบบนี้ตลอดเลยค่ะ เพื่อนๆทุกคน ลองนำไปใช้ดูนะคะ ได้ผลดีมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆนำมาใช้กับบอนสีนะคะ ก็ควรระวังเรื่องปริมาณและความเข้มข้นในการผสมลงไปนะคะ เนื่องจากบอนสีของเรานะคะ เป็นไม้ที่ต้องการความเป็นกรดอ่อนๆในดินนะคะ ตัวนี้เราสามารถใช้น้ำที่สวนสวยจะพาเพื่อนๆมาใช้สำหรับไล่มดแมลงนะคะ หอยทากต่างๆ แมลงรบกวนนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ อย่าใช้ถี่เกินไป การใช้ก็ควรจะเว้นระยะนะคะ และก็อัตราการผสมน้ำก็ควรจะให้เจือจางพอสมควรนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ ข้อควรระวังในการใช้ ศัตรูตัวร้ายของเราอีกตัวหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ ปวดหัวกับเขามากๆเลยค่ะ หน้านี้นะคะ เขามากันประจำเลยค่ะ 2 วัน 3 วันก็มาทีนะคะ ตัวนี้กำจัดยังไงก็ ยังมาอยู่เหมือนเดิมนะคะ เป็นอาการแบบนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย อันนี้ก็คืออันตรายจาก นี่ก็เป็นบอนสีนะคะเพื่อนๆ ฝีมือการทำลายล้าง เขาจะเกิดอาการแบบนี้เลยค่ะ ใบไม่สวยนะคะ ใบซีดเหลืองออกมาประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราต้องหา อะไรมากำจัดนะคะ เดี๋ยววันนี้สวนสวยจะพาเพื่อนๆมากำจัดมดนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ บริเวณโคนต้นเขาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวสวนสวยจะซูมให้ดู นี่เลยค่ะ เขาจะไต่ยั้วเยี้ยนะคะเพื่อนๆ และก็จะเข้ามาเกาะอยู่ใน กาบใบแบบนี้นะคะ นี่ก็คือมดนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เขาไต่กันยุบยับอยู่แบบนี้เลยนะคะ แล้วเขาก็ทำอันตรายกับบอนสีของเรามากๆนะคะ ในหน้าร้อนแบบนี้เขาก็อพยพมาอยู่บริเวณโคนบอนสีของเรานะคะ และพากันมาเกาะกินน้ำเลี้ยงนะคะ เกาะกินน้ำเลี้ยงและเขาก็เป็นตัวนำเพลี้ยนะคะ มาสู่บอนสีของเราได้ค่ะเพื่อนๆทุกคน เราก็จะเจอกับปัญหามดเพลี้ยไลลาไรแดงอะไรแบบนี้นะคะ ช่วงฤดูร้อนนี้เขาจะมากันเยอะมากๆนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันตรายสำหรับบอนสีที่ปลูกนอกตู้จะทำให้เขาไม่สวยงามนะคะเพื่อนๆในหน้าร้อนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมากำจัดมด แดงไฟพวกนี้นะคะ ตัวอันตรายที่เกาะดูดกินน้ำเลี้ยงบอนสีของเรานะคะ เข้าทำลาย ต้นบอนสีของเรานะคะ น้ำในถังตัวนี้นะคะ สวนสวยจะพาเพื่อนๆมาใช้ในการปรับสภาพดินของบอนสีในกระถางนะคะ และก็ช่วยในการกำจัดมดแมลงนะคะ ที่อยู่ในกระถางของเราให้หมดไปนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคน ตัวนี้ก็คือน้ำแช่ขี้เถ้านะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้สวนสวยนะแช่ข้ามคืนมาแล้วนะคะ แต่พอดีก่อนจะทำคลิปก็ได้เอามือไปซาวเขาแบบนี้นะคะ เขาก็เลยเกิดการขุ่นขึ้นมาอีก แต่ก็จะใช้เลยนะคะ อันนี้ก็คือน้ำแช่ขี้เถ้านะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆใช้มือจับดูนะคะ จะรู้สึกได้ว่าเขาจะมีความลื่นๆนะคะ เพราะว่าน้ำขี้เถ้าจะมีลักษณะเป็นด่างนะคะ เมื่อเราจับดูแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เขาจะมีความลื่นนะคะตัวนี้ก็เกิดจากความเป็นด่างของน้ำขี้เถ้านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาในการใช้น้ำขี้เถ้ากับบอนสีของเรานะคะเพื่อนๆ เราต้องมีปริมาณการตวงวัดนะคะ อย่าให้เข้มข้นมากนะคะ อย่างเช่น ขี้เถ้าประมาณ1ถ้วยแบบนี้นะคะ 1ถ้วยแกงของเราแบบนี้นะคะ ก็ใช้น้ำประมาณเต็มกระแป๋งแบบนี้นะคะเพื่อนๆ 1ถ้วยแกงของเราปกตินะคะ กับน้ำเต็มกระแป๋งนี้ก็จะประมาณ5ลิตรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ใช้แช่นะคะ แช่ 1ชั่วโมง 2ชั่วโมงก็ได้ให้เขาตกตะกอนก่อนนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเอาน้ำขี้เถ้าที่มีความขุ่นเลยมารดกับบอนสีของเรานะคะ ตัวนี้ตัวขี้เถ้าจะมาอยู่ในกระถางของเรานะคะ เยอะเกินไป มันจะเป็นอันตรายกับบอนสีของเรานะคะ เนื่องจากขี้เถ้ามีความเป็นด่างเยอะนะคะ แต่บอนสีของเราต้องการความเป็นกรดในการ กัดสีให้เข้มขึ้นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการใช้น้ำขี้เถ้าแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ต้องระมัดระวังนะคะ อย่าใช้ถี่เกินไป การใช้ก็ควรจะเว้นระยะนะคะ และก็อัตราการผสมน้ำก็ควรจะให้เจือจางพอสมควรนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ ข้อควรระวังในการใช้ น้ำขี้เถ้านะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขามีความเป็นด่างค่อนข้างสูงนะคะ ส่วนข้อดีของขี้เถ้านะคะ มีประโยชน์มากมาย ช่วยบำรุงพืชพันธุ์ของเราได้นะคะ ถ้าเป็นไม้ผลไม้ยืนต้นชนิดต่างๆนะคะ เราสามารถใช้ผงขี้เถ้าแบบนี้นะคะเพื่อนๆ โรยไปบริเวณโคนต้นได้เลยนะคะ เพื่อช่วยบำรุงและไล่มดแมลงศัตรูพืชได้อีกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆนำมาใช้กับบอนสีนะคะ ก็ควรระวังเรื่องปริมาณและความเข้มข้นในการผสมลงไปนะคะ เนื่องจากบอนสีของเรานะคะ เป็นไม้ที่ต้องการความเป็นกรดอ่อนๆในดินนะคะ ตัวนี้เราสามารถใช้น้ำขี้เถ้าตามระยะเวลานะคะเพื่อนๆ ส่วนการใช้น้ำขี้เถ้ารดลงไปในกระถางบอนสีนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นกระถางสักประมาณ10นิ้วนะคะ ก็ใช้ประมาณแก้วเล็กๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตักเอาน้ำใช้รดไปบริเวณรอบๆนะคะ เขาจะช่วยบำรุงบอนสีของเรานะคะ ส่วนหนึ่งและก็ช่วยกำจัดแมลงนะคะ แมลงมด เพลี้ยไรแดงอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ปรับสภาพดินนะคะ ไม่ให้ดินเป็นเชื้อรานะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้ก็มีคุณประโยชน์พอสมควรนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ลดลงไปเลยนะคะ ถ้าเป็นกระถางใหญ่ 8 นิ้ว 10 นิ้วนะคะ เราก็ใช้ประมาณนี้เลยค่ะ ลดลงไปนะคะ เพื่อกำจัดแมลงนะคะ ไล่มดไล่เพลี้ยอะไรต่างๆ แบบนี้นะคะ ใช้ได้นะคะ ข้อควรระวังก็คือเราอย่านำมารดบ่อยนะคะ เพราะว่าจะทำให้บอนสีของเราสีไม่เข้มนะคะ สีจืดสีจางได้เนื่องจากในน้ำขี้เถ้านะคะ ก็จะมีความเป็นด่างนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เขาจะมาปรับสภาพดินในกระถางบอนสีของเรา เพื่อป้องกันเชื้อรา แบคทีเรีย แล้วก็จุลินทรีย์ที่ไม่ดีนะคะ ที่มาทำลายบอนสีของเรานะคะ เป็นตัวก่อให้เกิดเชื้อรานั่นเองนะคะ ส่วนในไม้ประดับไม้มงคลแบบนี้นะคะ เราสามารถนำเป็นผง
เพื่อป้องกันทากแล้วก็แมลงศัตรูพืชต่างๆนะคะ มารบกวนในเวลากลางคืนนะคะ เราสามารถใช้ผงขี้เถ้าแบบนี้นะคะ เพื่อนๆตักโรยนะคะ โรยลงไปรอบๆบริเวณสวนของเราเลยก็ได้นะคะนี่ค่ะ โรยบางๆแบบนี้นะคะ สักประมาณเดือนละ1ครั้งนะคะ เพื่อนๆเขาจะสามารถไล่พวกหอยทากตัวเล็กตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เลยนะคะ ตัวนี้เราโรยไว้บริเวณรอบๆสวนเราได้เลยนะคะ ถ้าเราปลูกต้นไม้เยอะแบบนี้นะคะเพื่อนๆ พวกหอยทาก พวกแมลง พวกทากอะไรพวกนี้ค่ะ ที่เป็นศัตรูพืชในตอนกลางคืนนะคะ เขาจะชอบมากๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีตัวที่มาช่วยกำจัดนะคะ นี่ค่ะ ที่บ้านของสวนสวยนะคะ ใช้ขี้เถ้าแบบนี้นะคะ จะสังเกตได้ว่าต้นไม้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลที่บ้านของสวนสวยนะคะ จะไม่ค่อยมีรูของแมลงหรือหอยทากมากัดกินบริเวณลำต้นเขาหรือใบเขาแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าสวนสวยใช้ขี้เถ้านะคะ โรยรอบๆบริเวณนะคะ หรือบางทีก็เป็นกาแฟบ้างนะคะ เพราะว่ากลิ่นฉุนของกาแฟแล้วก็ขี้เถ้าพวกนี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยในการกำจัดพวกหอยทากพวกอะไรต่างๆนะคะ พวกหอยทากพวกทากต่างๆนะคะ เขาจะไม่ค่อยชอบ